สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับ อสมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมด ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ขึ้นคลิปทีไร อสมจะเห็นทุกที ดูช่องนี้มีความสุขต้องช่องปอนด์บ้าน ยูทูป นะครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าอสมยังมีโอกาสได้เงิน เจ็ดพัน ตั้งใจฟังและฟังให้จบนะครับ โดยแยกเป็นกลุ่มดังนี้ครับ เดิมทีเดียวนะครับ โครงการเราชนะนะครับ เขาจะเยียวยาพี่น้องประชาชนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยจ่ายเงิน นับเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ สามพันห้าร้อย บาท และจ่ายเงินเยียวยา นับเป็นของเดือนมีนาคมอีก สามพันห้าร้อย บาท ก็จะได้คนละ เจ็ดพัน บาทนะครับอสมก็เหมือนกับบุคคลทั่วไปเลย ไม่ได้แยกว่าเป็นอสมหรือคนทั่วไป เพียงแต่ว่าเราเป็นอสมนะครับ เวลาเราทำคลิปเรากล่าวถึงท่านในฐานะเป็นอสม แต่ในความเป็นจริงในด้านการเยียวยาเราชนะ ใครก็ช่างรัฐบาลจะแบ่งคนออกเป็นแค่สามกลุ่มเท่านั้นนะครับ คือกลุ่มแรกกลุ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อสมท่านใดนะครับที่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ท่านก็ได้ไปแล้วผ่านบัตรคนจนนะครับ เงินเยียวยาเข้าทุกวันศุกร์ กลุ่มนี้ก็ผ่านไปนะครับ ไม่เกี่ยว เพราะเรากำลังจะพูดถึงคนที่ยังไม่ได้นะครับ เพราะนั้นอสมท่านใดที่มีบัตรคนจนอยู่แล้ว ท่านได้ไปแล้วนะครับ ท่านได้เงินทุกวันศุกร์เข้าบัตรคนจนโครงการเยียวยาเราชนะนี้นะครับ เอากลุ่มหนึ่งนะครับ มีบัตรคนจน ได้ไปแล้วนะครับ ทีนี้อสมก็เหมือนกับบุคคลทั่วไปนับเป็นกลุ่มสอง กลุ่มสองก็คือคนเคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนหน้านี้และเคยใช้สิทธิ์ คนละครึ่ง เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยว ด้วยกันอะไรประมาณนี้ นะครับ ทีนี้กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะ นะ เขาจะคัดกรองให้ท่านได้รับสิทธิ์เลย เมื่อท่านได้รับสิทธิ์ท่านก็ได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังกลุ่มนี้ครับ ใครที่เป็นกลุ่มนี้และได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันอีกนะครับ ก็เพราะว่าท่านได้แล้วนะครับ ทีนี้กลุ่มสามทีนี้อสมกับประชาชนทั่วไปนี่ เขาก็นับเป็นประชาชนทั่วไปกลุ่มสามเหมือนกัน กลุ่มสามคือกลุ่มไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อน และไม่ได้สิทธิ์เราชนะ ทีนี้กลุ่มสามนี้ต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะ ใครได้รับสิทธิ์ก็ได้เงินไปแล้วนะครับ ใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็ทบทวนสิทธิ์กันไป นะ นี่กลุ่มสาม นะครับ ทีนี้ จะมีอสมที่ตกหล่นอยู่อีกหนึ่งกลุ่มเรากำลังจะพูดถึงกลุ่มนี้ตกหล่นคือ ไม่มีบัตรคนจนก็ ก็ไม่ใช่ก็ใช่ไม่เคยได้รับไม่ ไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนก็ไม่ใช่กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มบุคคลธรรมดาที่จริงแล้วควรจะลงทะเบียน เว็บไซต์เราชนะไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงจนถึงทุกวันนี้นี่เรากำลังพูดถึงกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ยังมีโอกาสได้เงิน เจ็ดพัน นะครับแม้ว่าการลงทะเบียนเราชนะจะปิดไปแล้วเขาปิดไปตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับปิดการลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ทีนี้ต่อมารัฐบาลก็เปิดให้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยได้ในส่วนของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนท่านก็ไม่ได้ไปอีก สรุปแล้ว เป็นอสมกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยและตอนนี้ ไม่ได้เงินเพราะไม่ได้เข้าสู่ระบบการที่จะได้รับเงิน ฟังครับนี่แหละกลุ่มนี้แหละครับฟังเพราะ ท่านยังมีโอกาสที่ได้ที่จะได้เงิน เจ็ดพัน ฟังให้จบนะครับ ขอเพียงท่านไม่เป็น หนึ่งไม่เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับเพราะใครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามขอให้ไปลงทะเบียนมสามสิบสามเรารักกันนะครับ อ่า แล้วก็ ไม่เป็น ผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นผู้ช่วยผู้ผู้ใหญ่บ้านประมาณนี้ กลุ่มนี้เขาจะไม่ให้นะครับเพราะว่าถือเป็นข้าราชการ พนักงานรัฐนะครับ ไม่เป็นอบต ไม่เป็นสมาชิกอบตไม่เป็นเกี่ยวกับข้าราชการการเมืองประมาณนี้ครับ อ่าถ้าเป็นท่านเป็นอสมเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เงินเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน และไม่เคยลงทะเบียนอะไรมาก่อนเลย ฟังครับท่านมีโอกาสที่จะได้ เจ็ดพัน นะครับ เนื่องจากขณะนี้ ทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนต่อเนื่องไปอีก ถึงวันที่ยี่สิบหก มีนาคมครับเริ่มลงทะเบียนได้แปดมีนาคมถึงยี่สิบหกมีนาคม ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มนี้ รัฐบาลมีเป้าหมายที่จะให้กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปลงเนี่ย เขาเปิดโอกาสให้ไปลงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังลงไม่ครบถ้วนยังมียังมีผู้สูงอายุหลายคนมีผู้พิการหลายคนผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงหลายคนและกลุ่มบุคคลทั่วไปอีกหลายคนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยังไม่ได้ลง กระทรวงการคลังจึงเปิดอีกให้ลงต่อไปอีกได้ นะ ที่ ที่จริงเขาให้ลงหลายที่ที่ธกสก็ได้ออมสินก็ได้กรุงไทยก็ได้ แล้วก็ลงได้ที่ หน่วยงานของกระทรวงการคลังมีสำนักงานคลังจังหวัด สรรพสามิตพื้นที่สรรพากรพื้นที่ ลงได้หลายแห่ง แต่ลงได้หลายแห่งก็ช่างครับเราจะพูดตรงไปตรงมาเลยถ้าไปลงที่ธนาคารกรุงไทยลงลงที่เดียวเนี่ยมันจบครบทุกกระบวนการเพราะกลุ่มนี้จะลงในฐานะผู้ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและเวลาได้สิทธิ์จะใช้เงินผ่านบัตรประชาชนโดยเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปรูดซื้อสินค้า ซึ่งการไปลงที่ธนาคารกรุงไทยนั้นทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยจะมีการตั้งรหัสให้ท่านตั้งรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรประชาชนหกหลัก พอเราได้สิทธิ์เราเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปรูดซื้อสินค้า เสร็จแล้วเราก็กดรหัสหกหลักให้เขา เท่าที่ทราบมาเนี่ยถ้าไปลงที่อื่นจะจะยังไม่ได้รหัสหกหลัก แต่ถ้าไปลงที่ธนาคารกรุงไทยจะได้ครบทุกกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นอสมใดที่ยังไม่ได้เงินเยียวยาเราชนะและไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ท่านยังมีโอกาสที่ได้ เจ็ดพัน โดยไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยให้ไปลงในฐานะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ อย่าไปบอกเขาว่ามีสมาร์ทโฟนนะเขาจะไม่ให้เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้ลงแล้วถึงสิบสองกุมภาพันธ์ในทางเว็บไซต์ท่านไม่ได้ลง ทีนี้ท่านไปลงท่านก็ต้องบอกเขาว่ามีโทรศัพท์เหมือนกันแต่เป็นเบอร์โทรศัพท์แบบมือกด เขาเวลาเขาขอเบอร์ก็บอกเบอร์ไปก็บอกเบอร์เขาว่าท่านมีโทรศัพท์แบบมือกดนะครับ ทีนี้เวลาลงทะเบียน ให้เอาบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดไปนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุ นะครับ ท่านอสมก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน ในฐานะผู้ไปลงทะเบียนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับซึ่ง เขาจะ เปิดให้ลงอีกในวันที่แปดมีนาคมถึงยี่สิบหกมีนาคมมีเวลาอีก เอ่อ ทั้งเดือนมีนาคมก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอสมที่ท่านใดที่ท่านที่ท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ เจ็ดพัน และท่านยังไม่เคยลงทะเบียนใดๆมาก่อน ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ไปติดต่อลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยระหว่างแปดมีนาคมถึงยี่สิบหกมีนาคม ท่านก็มีสิทธิ์จะได้รับ เจ็ดพัน เยียวยาเราชนะครับ สวัสดีครับ